เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาแจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง การขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยาง และปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ เกษตรกรชาวสวนยางทั้งพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ และพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางเพื่อรับประโยชน์ต่างๆ เช่น โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง สวัสดิการกรณีเสียชีวิต การขอกู้ยืมเงิน การเข้าร่วมอบรมสัมมนาศึกษาดูงานต่างๆนะคะ ต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางภายใน 30 มิถุนายน 2565 นี้เท่านั้นหรือไม่นะคะ คลิปนี้มีคำตอบมาให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืม ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยาง ต้องขึ้นภายใน 30 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมานะคะ แต่มีบางกรณีที่สามารถขึ้นได้อยู่ไม่เฉพาะว่าสิ้นสุด ในวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ ไปดูรายละเอียดกัน ต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางภายใน 30 มิถุนายน 2565 หรือไม่นะคะ เรามาดูกันทีละอย่างนะคะ เกษตรกรชาวสวนยางสำหรับพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ ทุกกรณีจะต้องขึ้นทะเบียนใหม่ เช่น เคยแจ้งข้อมูลปลูกยางแล้ว เคยได้เงินประกันรายได้แล้ว เคย จับพิกัดแล้ว ต่อไปพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะคะ ไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางกับกยทมาก่อน เช่น เพิ่งได้รับโอนคำแนะนำในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางนะคะ 2 กรณีนี้คือขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางกับกยทภายใน 30 มิถุนายน 2565 เพื่อกยทจะนำรายชื่อไปทำประกันอุบัติเหตุกลุ่มทายาทมีสิทธิ์ได้รับสินไหมกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด 500,000 บาท หรือ 250,000 บาท กรณีอุบัติเหตุจากการขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ และค่าปลงศพ 30,000 บาทนะคะ พื้นที่มีเอกสารสิทธิ์เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางกับกยทแล้วแต่ มีการเพิ่มแปลง เช่นซื้อเพิ่มหรือมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลรายแปลง เช่นเปลี่ยนชนิดผลผลิตนะคะ ต้องดำเนินการเพิ่มเติมแปลง หรือแก้ไขข้อมูลโดยเร็วซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับกำหนด 30 มิถุนายนนะคะ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ในอนาคต เช่นโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง เนื่องจากไม่สามารถกำหนดได้ว่ารัฐบาลจะใช้ข้อมูลณวันไหนในการดำเนินโครงการนะคะ ต้องดูรายละเอียดดีๆนะคะ และกรณีสุดท้ายนะคะ พื้นที่มีเอกสารสิทธิ์เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางกับกยทแล้ว และไม่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล ท่านควรตรวจสอบและปรับปรุงข้อมูล เพื่อเพิ่มพิกัดรายแปลงและทำสมุดประจำตัวเกษตรกรชาวสวนยาง ทั้งนี้ไม่จำเป็นต้องภายใน 30 มิถุนายน 2565 นะคะ สามารถขึ้นทะเบียนและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การยางแห่งประเทศไทยใกล้บ้านหรือสแกน QR Code เพื่อค้นหาเบอร์ติดต่อและที่ตั้งสำนักงานของกยท.นะคะ เป็นอันว่าไม่งงแล้วนะคะ ว่าบางกรณีก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องสิ้นสุด ในวันที่ 30 มิถุนายน 2565